ไหม
ถ่ายรูป
มาม่าถามว่าทำอีกไหม
ทำไม
ให้มาม่าเก็บผ้าไปให้อยู่กับเนเน่ไหม
ถ่ายรูป
เก็บไหมเก็บผ้าไหม
เก็บผ้าชี
เก็บไหม
เก็บผ้าชี
ไปอยู่กับคนอื่นเลยนะ
เก็บ
ใครเทโลชั่นมาม่า
ชี
เททำไม ฮะเททำไม
มาม่า
อ่ะเก็บผ้าเลยไปไปอยู่กับเนเน่ ไปอยู่กับเขาเลยไปเก็บ เก็บ เก็บเลยเก็บผ้า
เก็บผ้าไม่เก็บผ้าเอาเขา ชิมโดนแน่แน่
ไปอยู่กับเนเน่
No
ไปอยู่กับเนเน่
no
ไปไหม
ไป
บอก
บอก
ไปใช่ไหม
ไป
มีผ้าไหมเอากระเป๋ามาเก็บเสื้อผ้าไปอยู่กับเนเน่ไปมาม่าไม่เอาแล้ว
มีกระเป๋า
มีเนี่ยกระเป๋าเอาไหมมาม่าเอาให้กระเป๋าไปอยู่กับเนเน่เอาไหม
เอาเน่ๆใช่ไหมเขา
เอาเอา ไปไปอยู่กับเนเน่เอาเก็บกระเป๋ามาม่ากระเป๋าให้อะ อ่ะเก็บกระเป๋าไปอยู่กับเนเน่ไป ไป ไปไปอยู่กับเนเน่ไป ขอโทษมาม่าก่อน ขอโทษทำยังไงมือ ขอโทษครับก่อน มืออยู่ยังไงมือทำยังไงขอโทษครับสวยๆอ่ะไหนทำยังไง
ตรงนี้